ป้า
ฮะ
แจ้งบ่ครับนี่ไฟ
แจ้ง แจ้ง
แจ้งแจ่มดีเลยบ่โอ้ย
เออ แจ่มดี
ดีเนาะ เพิ่นมีความสามารถ เพิ่นมาเฮ็ดให้เฮา ลูกหลานทุกคนก็ไปไสมาไสก็ได้สะดวกสบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แจ้งบ่ไฟ
แจ้ง
แจ้งบ่ ดีบ่
ดี
บ่ต้องย้านอันลูกสาวหายเด้อ ปะนี้เด้อ อยู่อันสายทางจังซี่ ไปติดตั้งใหม่ครับนี่ ท่านนายกเพิ่นมาเฮ็ดให้บ้านเฮาสว่างครับเนี่ย เพิ่นเอาแผงโซลาร์เซลล์มาตั้งให้หมู่บ้านชาวบ้านตำบลซันของเฮาครับนี่
แจ่มแจ้งแดงแจ๋ ส่องสว่างไปทั่วหล้า ตำบลตลิ่งชัน พี่น้องประชาชนยินดีกับไฟนำทาง ส่องสว่างโซล่าร์เซลล์ ไม่คืนสว่าง ไม่วันแดดออกเก็บไฟไว้ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากสุดๆ เลย ไม่วันแดดจัด เก็บสะสมพลังงานไว้ แต่ไม่คืนปล่อยแสง ปล่อยความสว่างออกมา ทำให้ประชาชนตำบลตลิ่งชันได้รับแสงสว่าง ได้รับความปลอดภัยในการสัญจร เดินทางไปไหนมาไหน บ่ต้องกลัวนะครับ แจ้งสบาย ทุกท่านครับ โชคดีที่มีเทศบาลตำบลตลิ่งชันนำโดยนายกประเทือง นาราสิริวิมล ทำให้บ้านเฮาเส้นทางจากบ้านวังหาดไปสู่อำเภอบ้านด่านลานหอย ได้รับแสงสว่าง สุขใจและดีใจ มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้าน กับไฟแสงโซลาร์เซลล์ ทำให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยเสมอภาคนะครับ เพราะว่าถนนหนทางสายสาธารณะนี้ได้ใจ๊กั๋นกู้คน บ่ว่าจะเป๋นลูกเล็กเด็กแดง นักเรียนนักศึกษา ลุงป้าน้าอา ทุกๆ ท่านเลยนะครับ แจ่มมากๆ เลย นี่คือผลประโยชน์โดยตรงเลยนะครับ ผลประโยชน์โดยตรงเลยที่ทำให้ชาวประชาเนาะ ตำบลตลิ่งชัน หรือว่าทั่วประเทศเนาะ ผู้ที่สัญจรทั้งไปทั้งกลับได้รับความปลอดภัย ได้รับความอุ่นใจ ไปไหนมาไหนนะครับ ก็มีความปลอดภัย นี่ก็ถือว่าดีที่สุดของที่สุดของชีวิตแล้วนะครับ อันนี้คือภาพจริงเหตุการณ์จริงนะครับ อันนี้ขอนำเสนอโดยเฉพาะเลย เพราะว่ามันปลอดภัย มันดี มันสุดยอด ขอชื่นชมเทศบาลตำบลตลิ่งชัน นายกประเทือง นาราสิริวิมล